สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ หลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาหลายคนนะครับ ว่า ทำยังไงนะครับ ถึงจะมี คนซื้อไก่แบบทุกวันเหมือนของสอมีสุวรรณก็อย่างที่ผมเคยบอกว่า ไก่ทำไก่พม่าก็ต้องมีเหลี่ยมมีแข้งหาช่องตีเก่งแผลคมๆ ปากไวๆเหล่ากอที่ชนเดิมพันแพงๆชนะมีถ้วยใหญ่ๆต้นเหล่ามีถ้วยใหญ่ๆบ่อยๆนะครับ ถ้าทำไก่เชิงก็ต้องเป็นไก่ล็อกมุดมัดกัดตีนะครับ ถ้าเราจะทำไก่สองแบบนี้ก็ลองทำตามที่ ผมแนะนำนะครับผมไม่ได้พูดให้เชื่อแต่ทำให้ดูนะครับทุกวันนี้ นะครับ ผมส่งไก่วันละสี่ห้าสิบกล่องเจ็ดแปดสิบกล่องทุกวันนะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วผมก็ทำจนได้แล้วก็ทำให้ คนเข้ามาซื้อทุกวันไหมแล้วผลงานของผมก็ออกไป ทุกวันจริงอย่างที่ผมบอกไหมนะครับลองติดตามสอมีสุวรรณกันดูนะครับ